คนโสดสนิท พบรักกับคนที่เข้ากับคุณได้ยาก แต่ดูท่าว่าเขาน่าจะอยู่กับคุณไปอีกยาวๆ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ไม่ไปไหน แต่คุณก็ถอนใจจากเขาไม่ได้ และดูเหมือนว่าเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆด้วย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว แม้จะมีความนอยอยู่บ้าง เพราะรักของเขายังเติมเต็มให้คุณไม่ได้ แต่คุณก็พร้อมจะหันหน้ามาคุยกับเขา คุยเปิดอกถกปัญหา เพราะยังอยากไปต่อร่วมกันอยู่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่แล้วดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจง รบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ รายละเอียดดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาถามได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม สถานะก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วจะเป็นแค่แฟนกันหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยค่ะ ชาวเมษดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระอังคาร ดาวความรักคือดาวพระศุกร์ค่ะ เดือนนี้ดาวประจำตัวสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีเมษที่ลัคนาของคุณเนี่ยตลอดทั้งเดือนนะคะ ส่วนดาวความรักเนี่ยมีการย้ายภพเรือน แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสี่กรกฎาคม ดาวความรักสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนกระดุมพระ เป็นภพเรือนการเงินนะคะ ไม่ใช่ภพเรือนที่เกี่ยวกับความรักก็จริงอยู่ แต่ทำให้ดาวความรักของคุณมีมาตรฐานที่ดีมาก เกษตรเนี่ยแปลว่ามั่นคงนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจึงมีความรักที่มั่นคงหนักแน่นค่ะ เสร็จแล้วพอในช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดาวความรักจะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมิถุน ภพเรือนนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เป็นภพเรือนแห่งการเจรจาการคุยกัน การคอมมูนิเคตที่ดีต่อกันนะคะ หรือว่าเป็นภพเรือนแห่งการไปงานสังสรรค์เดินทางสังคม ปาร์ตี้ มีเพื่อนมีฝูงค่ะ ทีนี้ดาวที่มาก่อกวนก็มีเหมือนกัน ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเนี่ย คุณยังมีดาวพระมฤตยูกุมลัคนาคุณอยู่นะคะ รวมกันกับดาวประจำตัวของคุณ และรวมกันกับดาวพระราหูด้วย ดาวพระราหูเมื่อมาเจอกับดาวพระอังคารเนี่ย อาจจะก่อกวนในเรื่องของคนเยอะเรื่องแยะในความสัมพันธ์ คนเยอะเรื่องแยะอาจจะเป็นเรื่องของมีคนเข้ามาที่อยากจะมาเป็นรักซ้อนเข้ามาทางคุณก็ได้ หรือว่าเข้ามาทางคนรักของคุณก็ได้ อันนี้ในกรณีที่เป็นคนรักคนคุยกันอยู่นะคะ แต่คนเยอะเรื่องแยะที่ไม่ใช่เรื่องของรักซ้อนก็มีเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักหรือคนคุยของคุณเท่าไหร่ ก็อาจจะเข้ามามีบทบาทยุแยงตะแคงรั่วไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ อาจจะทำให้นอยง่ายๆในเรื่องนี้ได้ เสร็จแล้วนะคะ ด้านดาวมฤตยูเนี่ยก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภอยู่ร่วมกันกับดาวความรักของคุณ เพราะฉะนั้นคนรักของคุณก็งอยก็นอยได้ง่ายเหมือนกัน และเมื่อดาวความรักของคุณย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมิถุนตรงนี้ซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีตามที่เกริ่นไป แต่ก็มีดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะ แล้วก็อริเนี่ยมากุมอยู่ด้วย การที่ดาวพระพุธเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะนั่นแปลว่ามันมีการคุยเจรจานะคะ ยังมีงานสังสรรค์ยังมีงานปาร์ตี้ที่คุณกับคนรักหรือคนคุยยังไปกันได้อยู่ แต่มันก็มีจุดที่เป็นอรินะคะ จุดที่ถกเถียง จุดที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันอยู่เนืองๆค่ะ ไม่ได้แนบสนิทนักนะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ เราก็ดูดาวปุตตะควบคู่ด้วย ดาวปุตตะของคุณคือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ครึ่งเดือนแรกสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนภพสหัชชะ เป็นภพเรือนของเพื่อนหรือว่าการเดินทาง ดังนั้นสามารถพบรักได้กับเพื่อนคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำมา หรือว่าพี่น้องแนะนำมา หรือว่าพบรักจากการเดินทางก็ได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวปุตตะดาวความรักเกิดใหม่ อยู่ร่วมกันกับดาวอรินะ และดาวอริเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประกบดาวปุตตะแทบจะตลอดเลย พอย้ายก็มีย้ายตามด้วยเนี่ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตลอดทั้งเดือนเนี่ยความรักที่คุณก่อเกิดในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นเรื่องของคนที่เจอแล้วมันยังไม่ได้ถูกอกถูกใจเต็มที่ หรือถ้าถูกอกถูกใจเต็มที่จะมีเกณฑ์เป็นอริต่อกัน ก็คือมันไม่สามารถที่จะแนบสนิทคุยกันแล้วบางทีไม่ค่อยคลิกมีถกมีเถียงกันค่อนข้างที่จะเยอะ แต่มันก่อเกิดความรักได้ เพราะว่าดาวความรักและดาวประจำตัวเป็นเกษตรนี่แหละค่ะ มันแปลว่ามั่นคงเข้มแข็ง คือมันมั่นคงเข้มแข็งมันไม่ได้แปลว่าจะต้อง smooth แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันไปซะตลอดนะคะ มั่นคงเข้มแข็งคือลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันตัดขาดกันยาก แต่ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของชีวิตความคิดนะคะ เรื่องของทัศนคติมันก็มีเกณฑ์ที่จะแตกต่างกันได้ เพราะว่ามันมีดาวอริเข้ามาก่อกวนนี่แหละค่ะ อย่างไรก็ตามใครก็ตามนะคะที่เข้ามาในช่วงนี้หรือใครก็ตามที่เป็นคนรักคนคุยของคุณอยู่ในช่วงนี้ ดูท่าว่าน่าจะอยู่ยาว เพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงที่ดาวความรักเป็นเกษตรแบบนี้ แล้วก็ดาวตัวตนเป็นเกษตรพร้อมกันแบบนี้ คนคนนี้นะคะไม่น่าจะไปไหนได้ไกล มันมีความผูกพันมันมีสายใยอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะในช่วง สัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สองของเดือนที่ทั้งดาวตัวตนและดาวความรักเป็นเกษตร คุณจะมีเรื่องที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้ผูกพันกันมากขึ้นนะถึงแม้ว่าต่อหลังจากนั้นมันอาจจะมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจขัดแย้งอะไรกันไปบ้าง แต่ไอความผูกพันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสายใยเหนียวแน่นให้คุณทั้งคู่ยังไปต่อกันได้อีกยาวๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่เป็นโสดแล้วเพิ่งมาเจอกัน หรือว่าเป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนรักกันแล้วก็ตามค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
เรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีไพ่ของการมี passion ใหม่ๆ การตกหลุมรัก การได้พบเจอกับใครบางคนที่รู้สึกรู้สึกว่าถูกอกถูกใจ มีความรู้สึกฟรุ้งฟริ้งในหัวใจนะคะ มี passion ที่เข้ามาในหัวใจของคุณและด้วยไพ่หนึ่งไม้เท้าแบบนี้ คนคนนี้ได้ไพ่ที่สวยมากเลย ได้ไพ่สองถ้วย นั่นแปลว่าเขามีความรักจริงใจให้กับคุณนะคะ อาจจะเจอเจอจากเพื่อนนะ หรือเจอเจอจากการทำงาน หรือเจอเจอจากการเดินทางนะคะ เป็นการเดินทางระยะสั้น ไพ่การเดินทางขึ้น ไพ่การทำงานขึ้น ไพ่ของเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องขึ้น หรืออันนี้เป็นไพ่สามถ้วยเนี่ยคืองานสังสรรค์งานปาร์ตี้งาน reunion นะ ก็สามารถที่จะเจอเจอได้จากหลายๆทิศทางเหมือนกันนะคะ ใครก็ตามที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวถ้าอยากมีคนรักนะคะ ถ้ายังเป็นโสดอยู่เนี่ยลองออกไปนะคะ เดินทางไปเจอเพื่อนฝูง ไปงานสังสรรค์ไปงานปาร์ตี้ หรือเวลาทำงานก็อย่าเพิ่งก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวมองรอบๆข้างด้วย ว่าอาจจะมีคนที่ถูกอกถูกใจคอยแอบมองคุณอยู่นะนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ได้ ทีนี้ใจกับใจเนี่ยมันสื่อถึงกันแล้วมันก็ดีแหละ แต่ว่าพอได้เริ่มคุย พอได้เริ่มทำความรู้จักแล้วเนี่ย มันเจอเจอเลยว่ามันไม่ค่อยคลิกนะคะ คือเหมือนว่าพอยิ่งคุยยิ่งมันมีทัศนคติไม่ค่อยตรงกันหลายๆอย่างเลย คุยแล้วเนี่ยมันขัดขัดกันอยู่เหมือนกัน แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดการเป็นขั้วบวกขั้วลบ ที่ทำให้คุณทั้งคู่ก็ยังอยากจะคุยกันต่อไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ย มันก็ทำร่วมกันได้ดี การไปงานปาร์ตี้ การไปงานสังสรรค์ คือมันมีจุดที่เข้ากันได้ดี แต่ไอ้จุดที่เข้ากันไม่ได้เลย มันก็เข้ากันไม่ได้เลยนะ มันก็เลยทำให้เรายังรู้สึกเหมือนมันยังผูกพันกันอยู่ เพราะไอ้จุดที่มันเข้ากันได้ดีเนี่ย มันเป็นจุดที่หล่อเลี้ยงหัวใจของคุณทั้งคู่เอาไว้ว่า เฮ้ย มันอาจจะมีจุดที่มันจะสามารถปรับกันได้ ปรับจูนกันได้ มันต้อง work hard เลยของคุณทั้งคู่นะคะ ที่จะไปต่อร่วมกันให้ได้เป็นไพ่สิบไม้เท้าแบบนี้ แปลว่าเป็นความพยายามอย่างหนักเลย แต่ถ้าทรงดวงมาแบบนี้นะ แล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณพบเจอกับคนคนนี้หรือได้เริ่มต้นคุยกับคนคนนี้ตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่หนึ่ง หรือสัปดาห์ที่สองของเดือนเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทั้งดาวประจำตัวของคุณและดาวความรักของคุณสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรพร้อมๆกันเนี่ย คนคนนี้น่าจะอยู่ยาว ถึงแม้จะมีความไม่เข้ากันก็ตาม แต่คุณก็ต้องทำใจ ถ้าคุณเจอคนที่มันมีทัศนคติไม่เข้ากันตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ บางทีมันไม่เปลี่ยนนะ ทัศนคติของคุณก็ไม่เปลี่ยน ทัศนคติของเขาก็ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนยาก ใช้ความรักเป็นตัวนำทางอย่างเดียวเลย จะเป็นความรักที่อาจจะไม่ค่อยมีความเข้าใจ ถ้าคุณพร้อมที่จะไปกับความรักแบบนี้ คุณต้องปล่อยวางให้ได้มากๆ ว่าคุณจะต้องไม่เป็นคนติดแฟน คุณจะต้องไม่เป็นคนที่จะต้องคิดว่าแฟนจะต้องเอออห่อหมกกับคุณตลอดเวลา คุณจะต้องเป็นคนที่ยอมรับความคิดเห็นต่าง อยู่กับคนที่มีความคิดเห็นต่างได้ แบบนี้ก็น่าที่จะพยายาม แล้วก็น่าที่จะไปต่อได้ สามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ในรูปแบบของเด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าคือมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน ก็ถือว่าเป็นคนที่กึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษนะคะ แต่ถ้าคุณคิดแล้วว่าคุณไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ที่มันจะต้องมีทัศนคติไม่ตรงกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อย่าไปคิดว่าจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าเปลี่ยนมันก็โชคดี แต่ถ้าไม่เปลี่ยนล่ะนะคะ ดังนั้นให้คุณคิดไว้ก่อนนะว่ามันจะไม่เปลี่ยนทัศนคติเราทัศนคติเขามันจะไม่เปลี่ยน เราอยู่กับคนที่แตกต่างความคิดเห็นแตกต่างกับเราอ่ะไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็อย่าไปริเริ่มไม่ต้องไปพยายามนะคะ มันไม่อย่างนั้นมันจะอยู่อีกยาวเลย แล้วกลายเป็นว่าคุณก็จะปวดหัว จะไปต่อก็ไปลำบาก จะพัฒนาก็พัฒนาลำบาก จะเลิกจะถอนก็ถอนยากอีก เพราะว่าถ้าเข้ามาในช่วงที่ดาวเป็นเกษตรเนี่ยจะถอนยาก ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ ไพ่ตั้งต้นเลยคือไพ่ของความเบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าความรักมันไม่พัฒนาสักที มันก็ยังเป็นคนคุยแบบไร้สถานะอยู่อย่างเงี้ยมันเนิ่นนานแล้ว คุณมี passion กับเขา มีความรักให้กับเขา อันที่จริงแล้วเขาก็มีความรักให้กับคุณแบบจัดเต็มเหมือนกันนะ ไพ่ความรักที่เกิดขึ้นในหัวใจเขาเป็นไพ่ที่สวยมากสิบเหรียญ แต่มันก็ดันมีไพ่ที่มาตัดทอน ไพ่เสียตัดทอนก็อยู่ที่เขาด้วย คือเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น เขายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ คุณยังไม่ได้รู้จักเขาได้หมดเต็มที่นัก นั่นคืออีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันที่ทำให้คุณเบื่อนะ บางทีคุณอยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้น แต่เขาก็ค่อนข้างจะปิด อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรืออาจจะมีโลกอีกใบ คุณต้องไปสืบดีๆ เขาคุยกับคุณคนเดียวหรือเปล่า เขามีใครอยู่แล้วหรือไม่ ตรงนี้ต้องดูดีๆเลยนะคะ ดูว่าเขามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะ แต่เรื่องปิดบังซ่อนเร้นไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแปลว่าเขาจะต้องคุยซ้อนหรือคบซ้อนกับใคร เรื่องปิดบังซ่อนเร้นอาจจะแปลว่าเขาอาจจะมีหนี้สินพลุงพลัง เขาอาจจะมีพันธะในเรื่องของลูกติดแล้วคุณยังไม่รู้ หรืออะไรก็ตามเลยนะคะ ที่เขายังปิดบังอยู่ เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหน้าที่การงานที่แท้จริงของเขา บางอาจจะมีการงานอย่างหนึ่งบางหน้า แต่จริงๆแล้วทำงานอีกอย่างหนึ่งแล้วเขาไม่ยอมบอกคุณ หรือเคยมีความลับเคยมีอดีตอะไรกับใครมาแล้วไม่ยอมบอกคุณ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูไม่ค่อยเปิดกับคุณเต็มที่แล้ว ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกสงสัย คือเขาไม่เปิดแต่เขาปิดมันก็ไม่ได้ว่าปิดมิด เขารู้คุณรู้สึกอะว่ามันมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ และไอ้จุดนี้ละมั้งที่มันทำให้มันพัฒนาไม่ได้ มันก็เลยทำให้คุณเบื่อหน่าย แล้วจริงๆแล้วเดือนนี้เนี่ยคุณก็มีเสน่ห์นะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณน่ะสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตร คุณก็อาจจะมีคนเข้ามาอีกให้เป็นตัวเลือกใหม่ๆ มันก็มีภาพของการอาจจะสองจิตสองใจเหมือนกัน ซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งคุณและเขา หนึ่งคือเขามีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเขาสองจิตสองใจอยู่แล้วว่าจะไปต่อกับคุณดีไหม เขาอาจจะมีใครคนอื่นที่คุยอยู่ด้วย หรือถ้าไม่มีเขาก็อาจจะสองจิตสองใจว่าระหว่างคุณนะคะที่จะไปต่อกับคุณ หรืออยู่เป็นโสดต่อไปดีกว่า เพราะว่าเรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นพันธะภาระคาอยู่เนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นและเขาไม่ได้อยากให้คุณรู้ไม่ได้อยากจะแชร์ คุณก็สองจิตสองใจอาจจะมีคนใหม่เข้ามา สถานการณ์มันเลยดูว่ามีปัญหามีการแง่งอนกัน คุยกันบางจุดบางตอนไม่ค่อยจะรู้เรื่องทะเลาะกันบ้าง แต่ไม่ได้ดูว่าทะเลาะกันใหญ่โต ถ้าไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยออกแนวแง่งอนกันนะคะ คุยกันถกเถียงกันไปมาเป็น เรื่องของการจุกจิกจุกจิกมากกว่าที่จะทะเลาะกันพูดกันไม่ดีใหญ่โตอะไรนะคะมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันพัฒนาไม่ได้ก็จริงนะแต่คุณก็ถอนใจจากเขาไม่ได้เขาก็ถอนใจจากคุณไม่ได้ถึงทะเลาะกันยังไงก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ก็ยังคงความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอย่างเงี้ยอยู่ต่อไปนะแต่อันเนี้ยความรู้สึกตรงนี้เนี่ยไพ่ใบนี้มันจะดีถ้ามันเริ่มเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ได้เคยเป็นอะไรกันมาก่อนเลยอ่ะมันเริ่มกับคนโสดเนี่ยมันคือมันการ step ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะแทนที่จะเป็นแค่เพื่อนเนี่ยมันก็พิเศษมากกว่าเพื่อนแต่พอมาสู่เซตของคนที่มีเป็นคนคุยแต่ไร้สถานะแล้วถ้าคุยมาเนิ่นนานแล้วมันก็ยังเป็นภาพไพ่ใบนี้อยู่เลยภาพไพ่ของการเริ่มต้นที่มากกว่าเพื่อนแต่ก็ยังไม่ใช่แฟนสักทีเนี่ยมันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันน่าเบื่อหน่ายกับสถานการณ์นี้แต่อย่างไรก็ตามก็ในเมื่อคุณก็ถอนใจจากเขาไม่ได้คุณก็เลยยังต้องรอคอยต่อไปตัวเขาเองก็เหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้พร้อมพัฒนาหรือเขาอาจจะมีใครใหม่เข้ามาหรือคุณอาจจะมีใครใหม่เข้ามาแต่ทั้งคู่ก็ยังรอกันและกันอยู่เพื่อที่จะเปิดใจให้มากกว่านี้แต่อาจจะช่วงเวลาเนี้ยยังไม่ถึงเวลา สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อันที่จริงปัญหาไม่ได้ดูหนักสำหรับเซตสุดท้ายนี้นะคะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วส่วนใหญ่น่าจะไปกันได้ด้วยดีนะ เพราะอันที่จริงดาวประจำตัวก็เดินดี ดาวความรักก็เดินดีตลอดทั้งเดือนเลย ดาวประจำตัวเนี่ยถ้าจะมีจุดเสียตัดทอนก็คือบททดสอบในเรื่องของความวอกแวกนอกใจของคุณ เพราะว่าคุณมีดาวพระราหูเข้ามากุมกับดาวประจำตัวของคุณ อังคารเจอกับราหูเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของมีบุคคลที่สามเข้ามา แล้วเข้ามาอยู่ในลัคนาของคุณดังนั้นบุคคลที่สามอะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ามาทางคุณมากกว่าที่จะเข้ามาทางเขา แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ามาทางเขาเหมือนกัน สำหรับคนที่วอกแวกนอกใจ อันเนี้ยไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วนะคะ มันจะก่อเกิดปัญหาเยอะเลย ใครก็ตามที่เข้ามาใหม่ที่ไม่ใช่คู่ของคุณ ในช่วงนี้เขาจะอยู่แบบอีกยาวๆ แต่คุณคิดดูอยู่ยาวมันจะดีได้อย่างไรในเมื่อคุณมีคู่มีแฟนของคุณชัดเจนอยู่แล้ว มันจะกลายเป็นรักเรา สองสาม คนไปแบบยืดยาว ซึ่งไม่แนะนำนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเลือกคนรักของคุณ คุณต้องตัดคนที่เข้ามาให้หมดนะที่เป็นบุคคลที่สาม ทีนี้เราจะพูดถึงคนที่คุณไม่ได้กระทำการรักซ้อน เพราะว่าคนที่กระทำการรักซ้อนเราไม่อยากพูดถึงละกัน เพราะเขาเป็นคนศีลต่ำ เราก็ไม่เอามาพูดนะคะ เราจะพูดถึงคนที่เป็นคนดี เป็นคนปกติที่มีความรักดีๆนะคะคุณน่ะก็จะมั่นคงกับคนรักของคุณ คนรักของคุณก็มั่นคงกับคุณนะ แต่คุณมีความหน่อยนะ มันมีอิทธิพลจากดาวบางดวงที่เข้ามาก่อให้เกิดความหน่อยเล็กๆ แต่มันเป็นความหน่อยที่คุณเก็บซ่อนเอาไว้ได้ดี คุณก็ไม่ได้เอาขึ้นมาก่อกวนทำให้ความรักมันมีปัญหา แถมในช่วงเดือนนี้มันยังมีบางจังหวะนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันน่าจะคุยกับเขาได้นะ มันมีความรู้สึกของความอ้างว้าง แล้วคุณก็รอคอยจังหวะอยู่นะคะ มันจะมีบางช่วงบางตอนเหมือนกันที่คุณรู้สึกว่าอยากจะถอยออกไป หรือคุณรู้สึกว่าอยากจะมีเวลาให้อยู่กับตัวเองเพื่ออยากเพื่อจะได้รู้ว่าเรายังต้องการเขาอยู่ไหม นะเพราะมันจึงมีภาพไพ่ใบนี้แต่ภาพไพ่ใบนี้แปดถ้วยเนี่ยเป็นภาพไพ่ของคนที่ถอนไม่ได้นะคือพอห่างกันแล้วรู้เลยว่าเราห่างเขาไม่ได้เราขาดเขาไม่ได้นะคะแน่นอนล่ะถ้าคุณมันยังมีเขาอยู่ในช่วงที่ดาวทั้งสองดวงเป็นเกษตรคือดาวตัวตนและดาวความรักเนี่ยยังไงก็คงถอนใจจากกันยากนะคะคงยังต้องอยู่กันไปอีกนานๆเขายังได้ไพ่ Wheel of Fortune วนยังไงก็ยังเป็นวงกลมวนยังไงก็ยังวนอยู่กับคุณนะคะพอได้ไพ่ Justice พยายามจะ balance อะไรบางอย่างอยู่ในชีวิตนะเอ่อความนอยของคุณอาจจะเกิดจากการที่เขายัง balance ได้ไม่ดีพอแต่เขาก็พยายามอยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามบางคนอาจจะเป็นเขาทำงานหนักจนเกินไปไม่ค่อยมีเวลาให้คุณบ้างละนะคะหรือจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้แต่ดูแล้วเขาพยายามอยู่นะแล้วก็คุณก็น่าจะเห็นถึงความพยายามของเขาน่าจะมีการเปิดอกคุยกันได้เพราะมีภาพไพ่สองไม้เท้านี่คือการคุยกันเริ่มจากคุณก่อนคุณเป็นคนนอยคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าความรักมันยังเติมเต็มได้ไม่เต็มที่คุณอยากคุยหาจังหวะที่จะคุยกันได้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่ดาวประจำตัวของคุณก็ยังเป็นเกษตรและดาวความรักเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะภพแห่งการติดต่อสื่อสารดังนั้นเนี่ยคุยกันได้นะคะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจแต่ถ้าถามว่าให้เขารีบเร่งที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทันทีไหมเขาจะตอบว่าเขากำลังพยายามอยู่นะเขาไม่ได้ว่าจะทำมันได้เร็วนัก Justice เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้เร็วนักแต่พยายามอยู่ค่ะแล้วก็ไพ่จบคือไพ่ของการที่คุณทั้งคู่ก็ work out กันดีนะคะพยายามด้วยกันทั้งคู่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันยังไปรอดได้ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เม็บ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ